ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝันนะครับ วันนี้ก็กำลังจะเดินทางไปที่อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ ไปร้านที่เราเคยไปเอาเนาะ ก็วันนี้น้องอยากได้ อ่า ตัวเครื่องนะครับ ผมเครื่องกับโครงนะครับ นี่ก็มาเอาที่เดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า
ใกล้ถึงยัง
จะได้ตัวไหนกันนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันทีหลังเนาะนี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็ได้มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ ผมอยู่ที่ ร้านเอ็มยานยนต์นะครับผม ไป นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังตัว
อยู่นี่หมดเลยคือว่าในทุ่งนาบ่มีเลย
ยันมาเจ้าโลกนะครับตัวนี้
มีแต่สีส้ม
เดี๋ยวเรามาฟังดูตัวนี้ก่อนเนาะ ถูกใจตัวไหนก็จะเอาตัวนั้นนะครับ
หลายหลายหลายอยู่
โอ้เนิ่มอยู่
เนาะ
เนิ่มอยู่
เราเป็นรถเล็ก
โอ้นิ่มอยู่นะครับผม
ออน ออน
นิ่มเลยนะครับผมผ่อนได้ก็แสดงว่า ลูกปั๊มกับหัวฉีดยังดีอยู่นะครับ ตัวนี้ร้อยสิบห้านี่หมื่นแปดนะครับผม
โอ้ย เย็นด้วยนะว่าใส่
ล้อมันกับเครื่องหัว
โชโยโชโย
นิ่มๆเลย
นิ่มอยู่
เอากีตาร์
เพื่ออะไรตาตัวนี้ เครื่องเก็บสีเหมือนกันแต่ว่ามันนิ่มนิ่มกว่าตัวที่ดูเมื่อวานอยู่
ในตัววานของอะไรของนั่นเหรอ
เดี๋ยวไปไปฟังดูฟังดูคูโบต้าก่อน
อ๋อวานตัวนั้นใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูตัวตัวอาร์ทีที่ถามนั่นครับ
มาดูตัวคูโบต้า นี่ของยามาฮ่าใช่ไหมเนี่ย ไอ้ของนั่นใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะมาฟังดู อาร์ ที ร้อยนะครับตัวนี้
ทีร้อยเมื่อกี้ร้อยสิบห้าใช่ไหม
ร้อยสิบแรง
นิดเดียวก็ติดเลยเนาะ
ตัวนี้ตัวอ่างจะเป็นสีเดิมเลยนะครับ
เดิม แต่ว่า ไฟไม่มีครับแต่เครื่องมันเดิม อ่าเลิกไปบ่อนี่เลิก เนี่ยเสียงนิ่มนะ
เนี่ย เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งตัวไหนนะตัวนี้แหละครับ
ครับผม ครับ ผ่านหม้อน้ำดัง ยางเข้ายางเข้า
ตัวเดิมอยู่นะครับตัวนี้ ยังเดิมนะครับผมน็อตยังไม่เคยได้แกะนะครับ
เสียงก็ยังดังเงี้ย
น็อตยังนิ่ม
นี่ครับผมเสียงก็ยังดังเงี้ยเงี้ยนะ ลูกล้อครับ โอ้ลูกล้อเนาะ ครับ นั่นบ่มีเสียงเนี่ย มีเสียงท่อเนาะ
นี่นะครับผมน่าจะได้เป็นตัวนี้นะครับผมเป็น ยันมา ที เอฟ หนึ่งร้อยสิบห้า แอล เอ็ม นะครับตัวนี้เป็นเจ้าโลกนะครับ เครื่องตัวนี้อยู่ที่ หมื่นแปดพัน นะครับผมก็ ราคาไม่สูงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผ่านการเก็บสีเก็บน่าจะเก็บภายในด้วยละมั้งนะครับ แต่ว่าคือเสียงเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องอะไรปกตินะครับผม นี่ครับโครงมิเลเนียมสองพันเก้านะครับตัวนี้ก็ ชุดนี้นี่อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับผมเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับผมคันนี้สุดแน่นอนครับ นี่
โอ้เพิ่นก็เลยไปเจียออกเฮ็ดใหม่ได้
เครื่องนี่
โอ้เพิ่นเฮ็ดอันนี้
เครื่องนี่สมส่วนอยู่ครับสมราคาอยู่แต่ว่าโครงนี่น่าจะหนักหนักไปหน่อยนะครับ
โอ้เออเข้าใจเข้าใจ อืมเข้าใจ
หนักไปหน่อย แต่ก็เป็นมันมันยังใหม่อยู่ครับ
เอานี่เพิ่นก็
ลองวิ่งดูก็เสียงอ่ายังเงียบอยู่นะครับโครงไม่หอน ไม่หอนไม่มีเสียงนะครับตัวโครง แต่ก็ต้องลองคนหนักดูอีกทีเนาะลองคร่าวๆก็ ผ่านอยู่ครับผม นี่
โอ้ อาซาอานี่ เบิร์นซา
ตัวนี้ก็สองหมื่นแปดพันนี้ก็จะได้ล้อเหล็กได้ผานได้คาดไปด้วยนะครับผม
สองหมื่นแปด
นี่ก็จะเป็นพวกผานพวกล้อเหล็กนะครับผมทางไหนไม่มีก็ สามารถทักมาหาได้นะครับผมหาซื้อได้นะครับอยู่ที่ร้านเอ็มยานยนต์เนาะ เดี๋ยวผมติดเฟซอ่าเจ้าของร้านไว้ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเข้าไป ทักสอบถามได้นะครับผม นี่ไม่ว่าจะเป็นผานคาด กระทะนะครับผมยางมีหมดนะครับผมใครสนใจตัวไหนก็ ทักมาสอบถามได้นะครับเขาแยกขายอยู่นะครับส่วนอะไรเครื่องก็เหมือนกันนะครับผมพี่เขา ชำแหละชำแหละขายอยู่ครับใครสนใจตัวไหนก็ ทักมาสอบถามพี่ก็ได้นะครับผม นี่ ข้างในนู่นมีเยอะนะครับผมยันมาคูเบต้าโครงมีมี ยี่สิบตัวมั้งอยู่นี่ นะครับ นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาแหนบคู่นี้ไปด้วยนะครับผม สองคู่นะครับเนี่ย
สองตันเลยบนนะ
โอ้หนานะครับได้ตั้งแหนบบรรทุกด้วยนะครับผม เนี่ย นี่สนใจตัวไหนก็ทักมาสอบถามพี่ก็ได้นะครับ
เดี๋ยวออกมาก่อน ลากมันออกมาก่อน
ถ้าโอ้
ตัดไปสาย
รอติดตามนะครับผมคันนี้สุดแน่นอนครับผม
ยังไงวะ
ตัวนี้
ฮะ
เอาไว้เอาไว้ข้างมาได้ ไว้ใต้ด้วยใส่ใส่น็อต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาจะ
ขยับมัน
ไปปิดท้ายเลย
เอาหลอดขึ้นอีกตัวหนึ่งก็ได้อันหลอดอีกอันหนึ่ง
บ่บ่
เอาปิดเลยป่ะเอาปิดเลยตาปิดเลย
เออบ่สิปิดท้ายครับ
เอานะครับผม
เอากว้างเลย วางมันอยู่แล้ว
โอ้แน่นพอดีด้วยนี่
พอดีเลยเหรอวะ
<laughs>
เออพอดีเลย
นี่นะครับผมก็เอาขึ้นที่เรียบร้อยนะครับเหลือคราดอีกตัวหนึ่งนะครับ
ขาดอีกข้างนึงก็ขาดเสียนี่ อ่ะขาดละ
ยาวกว่ารถไหมเหลือเท่ารถพอดี
เออเกือบเลย
โอ้พอดีเลย <laughs> โอ้พอดีเลยนะครับผม
พอดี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 เถอะ
นี่นะครับ
เอาเชือกมัดแปดสิบห้า
หนึ่งแปดห้า
หนึ่ง
เอาสองแปดห้า
เออสองแปดห้าอันนั้นแปดแล้วอีกห้าร้อยเดี๋ยวเพิ่นทอน
เก้า
ค่าน้ำมัน
เก้าทอนห้า
เออพอดีแหละค่าน้ำมันเติมเลยเติมตรงไหนเนาะค่าน้ำมันหมดพอดีเลยนะ
เอาเช็คเช็ค
ก็เป็นสองหมื่นแปดพันห้าร้อย เสร็จแล้ว
เบากระเป๋าเลยนะครับนี่
เกลี้ยง
กระเป๋าเลย
เกลี้ยงเลย
เบากระเป๋าแต่หนักรถ
รถครับผมได้ของเต็มรถเลยครับผมได้ของกลับเต็มรถเลย
มาไม่มีอะไรดิ โอ้ยตอนไปหนักเลยทีนี้
หนักแหนบ
ตอนมาไม่มีอะไรมาขนเอาอย่างเดียว
โอ้ใส่แหนบก็เพราะแหนบก็รถหนักขึ้นมา
ถ้าไม่มีน้ำมันเอา
เกือบ เกือบร้อยโลแล้ว
เออ
เกือบร้อยโลแล้ว
ได้แล้วเพิ่นให้ห้าร้อยนี่
ใส่พ่วงก็เกือบร้อยโลแล้ว
แกเพิ่นให้
ค่าน้ำมันให้
ครับให้ห้าร้อยนี่เติมตรงนี้เลยหมดแล้วล่ะ
แป๊บเดียวเงินน่ะ ใช้แป๊บเดียว
ห้าร้อย
ทั้งปีใช้แป๊บเดียว
มันใส่ได้หลายไปเด้
เออ
เดินใส่ตัวนั้นใส่ได้หลาย
ใช่ผม ซื้อของทำเงินครับผมไปต่อยอด
บ่ไม่
ใช่ผม
บ่มีเงินเสิร์ฟกันแลอะไรนี่มันแกะแกะอยากได้แต่เครื่องมัน
อันนี้มันใส่มัดแป๊บเดียวแต่ว่าผมใส่
โอ้ยใส่แล้วคนอยากได้
หลายปีแล้ว
ครับผม
อยากได้ก็ไล่
โอ้อันนี้หมุนดีกว่า อืมตัวนี้หมุนดีกว่า
เดี๋ยวเราจะ รื้อเอาแหนบนะครับผม
พอละ พอละ ผมเลย ก้มไปเลย
มาตัวนี้หมุนได้นี่
ฮะ
ฮะ
ไหน ผมได้ ผมได้แต่ลบไม่ต้องถึงลบไหมเนี่ยถึงลบไหม
เดี๋ยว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 ขยับกันก่อน
ถึงลบไหม
เอาเอารถไปไป
เดี๋ยวมันจะ อ๋อเดี๋ยวมันจะไปอะไรตลบ
หลายตลบมา
ไปไว้ก่อน
ถ้ามาถ้ามาตลบเดียวนี้ไม่เท่าไรนะ
มาเอาออกเลย
นี่ครับผม
มันก็หนาแล้วมัน
อืม
แค่นี้
โอ้โห
ได้อะไร ก็จะแนบ นี่แหนบหลายแผ่น
มันยังวันหา
มันเขา หาพันโอ้หาพันก็ได้ด้วย
เออสักในหาตา
ถอดเข้าเดี๋ยว
เฮ้ยละพันนั้นยังได้
เอาบอกมายิงเข้าเดี๋ยว แต่แต่แต่
เสร็จเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวจะเอาขึ้นรถนะครับ นี่ ตัวนี้นี่ได้ทั้งแหนบเสริมได้ทั้งแหนบ ตัวปกตินะครับ ในราคา หนึ่งพัน บาท นี่ ถือว่าคุ้มมากนะครับตัวแหนบนี้ นี่นะผมข้างหนึ่ง หก
โอ้ยอยากมามาทอนนะมา
<laughs>
เราก็อยากมาทอนนะ เอาสองคนน่ะ
แหนบเสริมสี่ตัวนะครับผม
ไปไหนล่ะ
แกเขารู้นะ
แต่ตามจริงนี่แหนบเสริมไม่ค่อยได้ใช้นะครับไปไปถึงก็ถอดออกนะครับผมใช้แค่แหนบตัว บนอย่างเดียวนะครับนี่ก็น่าจะแข็งมากนะครับเพราะว่า หลายตับนะครับ
ถอดไปข้างในข้าง
ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ รอชมได้เลยครับผมคันนี้เต็มระบบแน่นอนครับผม เครื่องยันมาที่แอปรสมาเจ้าโลกนะครับของบิ๊กจิ๋วมิเลเนียมสองพันเก้านะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ